สวัสดีครับเพื่อนๆชาว youtuber ทุกคน เคยสงสัยกันไหมครับว่าคลิปที่เราลงไปเนี่ยช่วงเวลาไหนเนี่ยคนดูคลิปเราเยอะที่สุด และเวลาที่เราลงอัพคลิปขึ้นไปเนี่ย มีความสัมพันธ์กับทำให้คนมาดูคลิปเรามากน้อยเพียงไรเคยสงสัยกันไหมครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมีคำตอบกัน เราก็จะไปดูครับว่า ผู้ชมของเราเนี่ยชอบชมคลิปวิดีโอของเราเนี่ย ในช่วงเวลาไหนกันเราจะได้อาจจะเซิร์ฟ กลุ่มเป้าหมายได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วก็การอัพคลิปนะครับในแต่ละช่วงเวลาของเราเนี่ยส่งผลอะไรกับยอดคนดูหรือไม่นะครับคลิปนี้ก็จะมีหลักการนะครับมาบอกว่าดูยังไงนะครับว่าคนกลุ่มนี้นะครับเป็นใครโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมา ดูนะครับผ่านเครื่องมือง่ายๆนะครับตัวนี้เลย YouTube Studio นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ไปเชิญรับชมรับฟังกันเลย โอเคนะครับให้เราเข้าไปที่ตัว YouTube Studio ของเรานั่นเองตัวนี้นะแดงๆจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะแต่ว่าให้เราเลือกแถบข้างล่างนะเป็นตัว Analytics นะ ตัวนี้ก็คือการวิเคราะห์ช่องของเรานั่นเองให้เลือกนะครับไปที่แถบผู้ชมนะ ตรงแถบที่4ข้างบนจากนั้นนะครับมันก็จะมี4หัวข้อหลักๆนะตั้งแต่ เวลานะครับของผู้ชมที่ใช้ใน YouTube ของคุณนะแล้วก็เป็นเพศนะเรื่องอายุแล้วก็เรื่องภูมิภาคนะเราจะมาวิเคราะห์ช่องของเรากันไปทีละตัวกันเลย อย่างแรกนะครับระยะเวลานะครับเวลาที่ผู้ชมของคุณนะครับใช้ YouTube นั่นเอง เมื่อเราเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ผู้ชมนะครับที่รับชมช่องเรานะ ส่วนมากเนี่ยของผมเนี่ยช่องผมก็จะอยู่ที่ระหว่าง 2 ทุ่มนะครับถึง 4 ทุ่มนั่นเองตัวสีม่วงๆนะที่มันสว่างๆที่สุดนะแต่จะเห็นได้ว่าวันพฤหัสเนี่ยจะดูแค่ตอนประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะเวลา 4 ทุ่มก็จะเป็นเวลาที่รองลงมานะ ตรงนี้ก็จะวิเคราะห์ได้เบื้องต้นนะครับว่าคนดูของเราส่วนใหญ่อะจะมาดูช่องของเราตอน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนั่นเองอันนี้เพื่อนๆก็ลองเปิดช่องของตัวเองดูนะว่าเป็นเช่นไรนะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับตัวแถบดำๆนะข้างบนตั้งแต่เวลา ตี 1นะครับถึงประมาณ 7 โมงเช้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนดูนะก็จะเบาบาง อันนี้ก็เป็นปกตินะเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นคนไทยนั่นเองก็จะเป็นเวลานอนของแต่ละคนนั่นเอง ต่อมานะครับเราก็จะมาดูว่าเวลาที่เราทำการเผยแพร่คลิปวิดีโอเนี่ยส่งผลต่อจำนวนยอดวิวหรือว่าจำนวนชั่วโมงอย่างไรนะตัวนี้ YouTube เนี่ยทำการวิเคราะห์มาให้เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ เราพบว่านะครับเวลาเผยแพร่ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประสิทธิภาพในระยะยาวของวิดีโอ ตรงนี้ก็จะบอกช่องของแต่ละคนนะครับว่าการที่เราโพสต์ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยไม่ส่งผลกระทบนะ กับคนที่มาดูนั่นเอง แสดงว่าช่องของเราเนี่ยคนเขาจะมาดูย้อนหลังกันมากกว่า ตอนที่เราโพสต์จริงๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มาดู จะมาดูช่วงหลังจากนั้นสักระยะหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มของช่องผมนั่นเอง แต่ว่าถ้าคลิปไหนนะที่เป็นแบบว่าตามกระแสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะตรงนี้น่าจะบอกได้ชัดเจนดีว่าระยะเวลาไหนเนี่ย ช่วงไหนเนี่ยที่มีผลกระทบต่อคนดูมากที่สุดนะ ก็เพื่อนๆก็ต้องลองไปดูช่องตัวเองนะ ถ้าเป็นช่องเรื่องพวกข่าวทันเหตุการณ์หรือว่าเป็นกระแส หรือว่าเป็นพวกเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเป็นข่าวกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่ช่องกันเลย โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูคอลัมน์ที่2กันก็คือเพศ จะเห็นได้ว่านะครับ ช่องของผมเนี่ยก็จะมีเพศหญิงกับเพศชายนะ ดูจำนวนใกล้ๆเคียงกันเลย ก็คือ 52% กับ 47% นั่นเอง ก็ใกล้ๆกันเลยนะ ไม่มีความแตกต่างนะสำหรับผม ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูเรื่องของอายุกัน จะเห็นได้นะครับว่าช่องผมเนี่ย กลุ่มแรกเลยก็คืออายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 24 ปีนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของนักศึกษากับวัยเริ่มทำงานนั่นเอง ซึ่งก็สอดคล้องนะ เพราะผมทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับ PowerPoint นะ เป็นหลักแล้วก็การนำเสนอ แล้วก็อาจจะมีรีวิวบ้างเล็กน้อยนะ ก็จะบอกว่าคนพวกนี้ก็จะมาหาข้อมูลนะครับ ผู้ชมเนี่ยก็จะมาหาข้อมูลนะครับ กับช่องของผมนั่นเอง เป็นหลักเลย รองลงมานะครับ ก็คืออายุ 25-34 ปีนั่นเอง ก็เป็นช่วงเริ่มต้นทำงานไปได้สักระยะหนึ่งนะ ก็จะมีมาหาข้อมูลนะครับ มาดูช่องของผมรองลงมานั่นเอง แสดงว่าช่องของผมเนี่ยกลุ่มหลักๆเลยก็คือตั้งแต่อายุ 18 นะครับ ถึง 34 ปีนั่นเอง เราก็ต้องทำคลิปวิดีโอนะ ให้มันทันสมัยนะ แล้วก็ให้มันเป็นวัยรุ่นนั่นเอง ให้วัยรุ่นรับชมนะครับ เพราะว่าเป็นอายุตั้งแต่ช่วง 18 นะครับ ถึง 34 ปีนั่นเอง ต่อมานะครับ มาดูตัวที่3นะ ตัวที่4ละ ต่อมามาดูเรื่องของตัวภูมิภาคนะ ก็จะเห็นได้ว่าของผมเนี่ยจะเป็นคนไทยดูเป็นหลักนะถึง 84% เลย แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าคนเวียดนามเนี่ย 4.2% เนี่ยเขามาดูช่องผมแล้วเขาฟังรู้เรื่องหรือเปล่า แต่นะครับถ้าเขาฟังรู้เรื่องก็แสดงว่า เขาอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ก็ได้นะ กลุ่มผู้ชมกลุ่มใหม่ก็ได้นะ อันนี้เราก็ต้องลองมาวิเคราะห์กันดูว่าเผื่อคนเวียดนามสนใจคลิปเกี่ยวกับ PowerPoint ของผมนั่นเอง แล้วเขาอาจจะฟังรู้เรื่องก็เป็นไปได้ อันนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์เจาะลึกอีกทีหนึ่งว่าเวียดนามเขาใช้ภาษาอะไรในการ สื่อสารกันนั่นเอง โอเค ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือผู้ชมของผมเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเท่าๆกันนะ อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะตั้งแต่ 18 ปีถึง 34 ปีนั่นเอง แล้วก็เป็นคนไทยซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะดูคลิปผมเนี่ยตอนเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนั่นเอง โอเค ผมก็จะต้องนะครับคิดคอนเทนต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยใกล้ๆเคียงสำหรับวัยรุ่นนะ ซึ่งช่องผมเนี่ยก็ทำเป็น แนวทางการสอนเครื่องมือต่างๆ แล้วก็เป็น how to ต่างๆ นั่นเอง อันนี้ก็ต้อง ปรับปรุงนะ ผมก็ต้องปรับปรุงอีกมากๆเลย เพื่อ support ผู้ชมกลุ่มนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะ อย่าลืมเพื่อนๆชาว youtuber ก็อย่าลืมไปสำรวจช่องของตนเองด้วยแหละว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยหรือกลุ่มผู้ชมของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนนะ เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้นแล้วก็ตรงใจกับกลุ่มผู้ชมของเรานั่นเอง คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย